สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะวันนี้เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ แล้วก็ชงง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้เนี่ยก็คือเป็นเมนูชามะนาวค่ะ ทีนี้ชามะนาวคราวนี้เนี่ยเราจะชงด้วยนี่เลยนะคะหม้อต้ม moka pot นะคะ หรือว่าหม้อต้มกาแฟนี่แหละค่ะ เราก็จะมาต้มชากันนะคะ สำหรับวันนี้เป็นแก้วสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็เราก็เลยใช้เป็น moka pot ตัวนี้นะคะ เป็นตัวไซส์3 คัพนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชงกันเลยนะคะ เริ่มต้นทำน้ำชากันก่อนนะคะทำน้ำชาก็เราก็จะใส่ชาลงมานะคะ ที่ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะ ชาเราก็จะใส่มาอยู่ที่ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนพูนๆนี่แหละค่ะ 1 ช้อนตวงนะคะ เนี่ยแค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำ มาที่ตรง โถใส่น้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้เติมเป็นน้ำร้อนเลยนะคะ แล้วเราก็ชาใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าน้ำจะต้องต่ำกว่าวาล์วทุกครั้งนะคะ ห้ามเลย เสร็จแล้วก็ ใส่ให้บีบให้แน่นนะคะ หมุนให้แน่น ไม่ต้องแน่นเกินนะคะ เอาแค่แบบพอแน่นนะคะ เสร็จแล้วก็ เปิดไฟได้เลยค่ะ ทีนี้ก็รอค่ะ รอน้ำชาออกมานะคะ ถ้าสำหรับร้านค้านะคะ ที่ว่าจะทำขายด้วย moka pot นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีหลายๆร้านก็เริ่มที่จะแบบว่า ใช้ moka pot ตัวนี้เป็นตัวชงกาแฟชงชานะคะ ก็ แนะนำว่าถ้าจะให้ดีคือสำหรับชาก็ชากับกาแฟควรจะแยกกันนะคะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลิ่นเขาจะมาตีกันนะคะ ก็ถ้าอันไหนสำหรับชงชาเราก็ไว้ชงชา อันไหนสำหรับชงกาแฟก็ชงแต่กาแฟนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าก็เราไม่ได้ซีเรียสมากเนาะ ชงดื่มเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามล้างเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือเปิดเป็นไฟกลางนะคะ ไฟกลาง น้ำชามาแล้วนะคะ สีสวยมาก ปิดก่อนนะคะ ล้น โอเค พอสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ปิด ตัวเตาไฟฟ้าหรือว่าแก๊สของเราได้นะคะ แล้วก็รอค่ะ ฟังเสียงจนเขาแบบออกมาหมดนะคะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วหอมชามากๆเลยค่ะถ้าอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สีชาที่ได้ก็เป็นชาสีเข้มเลยนะคะทีนี้เรามาทำชามะนาวกันค่ะชามะนาวนะคะเริ่มต้นนะคะก็คือเราก็เทน้ำชาที่เราได้มาเนี่ยแหละค่ะใส่ลงมาในถ้วยตวงก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อม1ออนหรือ30 ml นะคะนี่ก็จะใส่น้ำเชื่อมแล้วนะคะ30 ml หรือว่า1ออนนะคะ1ออน พอเสร็จแล้วค่ะเราก็ เติมน้ำมะนาวนะคะลงมาที่ครึ่งออนนะคะน้ำมะนาวครึ่งออนก็คือประมาณ2ปั๊มกดแล้วนะคะอันนี้เมื่อกี้มันไม่เต็มปั๊มนะคะเดี๋ยวนี้กดนิดนึงประมาณนี้นะคะ2ปั๊ม พอเราได้น้ำมะนาวครึ่งออนคราวนี้มันจะได้6ออนแก้วเขาได้6ออนพอดีพอได้6ออนก็คือสำหรับแก้ว16ออนนี่ก็คือเต็มสูตรพอดีนะคะแต่ว่าถ้าของใครน้ำชาได้ไม่ถึงก็เราเติมน้ำเปล่าได้นะคะ ให้ได้ ของเหลวที่6ออนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทเลยค่ะ หอมมะนาวหอมชามากๆเรียบร้อยค่ะชามะนาว ง่ายใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะสีก็น่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเน่จะชิมให้ดู แก้วนี้ต้องบอกว่าทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งหอมชาทั้งเข้มแบบ อร่อยอะค่ะแก้วนี้จริงๆต้องบอกอร่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าคือหนึ่งชาเขาสดนะคะแล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราไม่อยากทำเป็นแก้วๆทีละแก้วอย่างเงี้ยเราทำเป็นน้ำชาเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะเหมือนกันเหมือนเวลาที่เน่สกัดออกมาเป็นเหยือกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเราอยากให้ชาเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะคะเราก็เอาเก็บไว้ค้างคืนได้แต่ว่าอันนี้ก็คือเน่มาแชร์ให้ดูวิธีการที่เราจะชงทีละแก้วละแก้วนะคะค่ะก็อันนี้เป็นชามะนาวต้องบอกว่าอร่อยมาก คือเขาหวานแล้วก็เปรี้ยวกำลังดี นะคะแล้วก็ชาหอมมากๆเลยโอเคค่ะก็ไม่ยากนะคะสำหรับเมนูชามะนาวลองทำกันดูนะคะสำหรับร้านที่ใช้ moka pot ด้วยนะคะก็จะได้มีเมนูหลายๆเมนูนะคะสำหรับที่จะเสิร์ฟลูกค้านะคะค่ะถ้ายังไงมีคอมเมนต์ลองทำดูนะคะแล้วก็ จะมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรเน่ยินดีนะคะก็ใส่คอมเมนต์ลงมาที่ข้างล่างค่ะหรืออยากจะให้เน่มาแชร์อะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะคะก็ เขียนกันมานะคะเดี๋ยวเน่ก็จะได้มาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ติดตามกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราแบ่งปันกันได้นะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ถ้ายังไงแล้ว ลองทำกันดูค่ะนะคะ แล้วก็มีอะไรก็มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ